เจาะเหตุผลทำไม The Glory ถึงแรงสะใจใครๆก็ดู
หยุดหัวเราะแบบนั้นนะ ถ้าฉันหัวเราะ แล้วแกจะทำไมฉันเหรอ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ แผนของมุนดงอึนเนี่ยจะสำเร็จง่ายๆ ชนะง่ายๆ ไปแบบนั้นจริงๆเหรอ คือส่วนตัวผมเองนะครับ ผมกังวลครับ กังวลว่าไอ้แผนที่เธอใช้ทั้งชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ย มันอาจจะมีช่องโหว่แล้วก็นำมาซึ่งปัญหาใหญ่มากๆได้ เพราะว่าอะไร เพราะไอ้ที่เราได้ดูไปใน part แรกเนี่ย ทุกอย่างทุกแผนของเธอมันดูราบรื่นจนน่าเป็นกังวลครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่าบทสรุปการล้างแค้นด้วยการใช้ชีวิตเป็นเดิมพันหมากล้อมเกมนี้ของบุญดงอึนมันจะลงเอยอย่างไรเนี่ย เราต้องไปหาคำตอบกันที่ The Glory Part 2 ใน Netflix ครับ